ไอ้บอยเขมรออกมาท้าทายประเทศไทย ถ้าประเทศไทยเก่งจริง ส่งแรงงานเขมรกลับบ้านให้หมดเลย คนเขมรไม่มีทางอดตุ๋ย เพราะว่าคนเขมรกลับไปทำงานที่กัมพูชา รายได้ไม่กี่วัน ได้ เจ็ดพัน หา แปดพัน บาท โอ้โห ทุกคนนะ ที่เขมรรายได้ดีขนาดนี้เหรอบอย นะ นี่แหละครับ นิสัยของคนเขมรนะครับ หลอกแม้กระทั่งประชาชนตัวเองนะครับ หลอกให้พากันไปอดอยากอดหิว สร้างข่าวเฟคนิว หลอกประชาชนตัวเองให้กลับไปทุกข์ยากลำบาก นะ แต่คนเขมรบางคนก็เชื่อนะ เพราะคนเขมรมันคลั่งชาติ คลั่งไปในทิศทางที่ผิด ทั้งๆที่คนเขมรอยู่ในประเทศไทยนี่สุขสบาย มีเงินมีทองใช้ แต่คนเขมรกลับคลั่งชาติไปในทางที่ผิด พากันแห่หลั่งไหลกลับบ้านนะครับ บางคนนี่ปากเก่งด้วยนะ บอกว่ากลับไปแล้วจะไม่กลับมาประเทศไทย อยู่ที่เขมรมีงานรองรับ ค่าบัตรก็ไม่ต้องเสีย ดูครับนะ ดูสภาพคนที่กลับไปแล้วนะครับ ขอร้องอ้อนวอน ให้ประเทศไทยเปิดด่าน อยากกลับมาค้าขายกับประเทศไทย อยากกลับมาใช้ของไทย ชาวเกษตรกรตอนนี้ทุกข์ยากลำบากขาดแคลน แม้แต่ข้าวจะกินก็ยังไม่มี น้ำสะอาดจะดื่มก็ยังไม่มีนะครับ แต่รัฐบาลท่านฮุนเซนก็ไม่สนใจใยดีนะ ไอ้บอยยังมีหน้ามาบอกว่าทำงานที่เขมรวันละห้าร้อยถึงหลักพันนะ แถมบอกว่ารายได้ดีกว่าที่ประเทศไทยด้วยนะ พูดมาได้ไงครับ อัตราความจนของคนเขมรทุกวันนี้นะครับนะ เพิ่มขึ้นนะครับนะ คนจนเพิ่มขึ้นนะครับ ความทุกข์ยากลำบากเพิ่มขึ้น แต่ไอ้บอยบอกว่าอยู่ประเทศเขมรสุขสบายนะครับ หันมาดูนะครับ ตอนที่สู้รบกันนะครับ ศูนย์อพยพคนเขมร ข้าวจะกินยังไม่มีนะครับ รัฐบาลไม่ได้ส่งข้าวส่งน้ำให้คนที่กลับบ้านไปเลยนะครับ แต่หันมามองประเทศไทยนะครับ ข้าวกล่องอย่างดี ไข่ดาวอย่างดี มีคนมาทำให้กินนะครับ นะ ช่วยเหลือกันอย่างดีนะครับ แต่คนเขมรกินแต่ต้มผัก นะ กินแต่ต้มผักครับ กิน บางทีก็ไปเอา เปลือกกล้วยมาต้มนะครับนะ เอาหยวกกล้วยมาต้มให้ประชาชนตัวเองกิน นะ เปรียบเทียบกันแล้วนี่เหรอประเทศที่บอกว่า เจริญกว่าประเทศไทย ไอ้บอยหลอกแม้กระทั่งประชาชนตัวเอง คนเขมรตอนนี้นะครับ นะ แม้แต่ข้าวจะกินก็ยังไม่มีกันเลย สำหรับคนที่กลับไปตกงานกันเป็นแสนๆ แต่ไอ้บอยบอกว่าคนเขมร สุขสบาย ท้าประเทศไทยอีก ไม่ต้องเปิดด่านนะครับ ปิดไปเป็นร้อยปีเลย นะ บอยไม่ต้องท้าครับ ล่าสุดตอนนี้นะครับ เขาจะส่งกลับแรงงานเขมรให้หมดแล้วนะ กลับไปทำวันละห้าร้อยวันละพันนะครับ ทำไม่กี่วันได้เจ็ดหาแปดพันนะ นู่นกลับไปเขมรเลยครับ ไม่ต้องอยู่ประเทศไทยนะครับ คนไทยเขาไม่ต้อนรับคนเขมรแล้ว นะ ไอ้บอยนะครับ กลับไปแล้วดูแลเขาให้ดีนะครับ อย่าให้ลักลอบเข้ามาที่ประเทศไทยอีกนะ ทุกวันนี้จับกันไม่หวั่นไม่ไหวนะครับ บางคนลักลอบกันเข้ามานอน ตามป่าตามเขา นี่เหรอครับ ประเทศที่ รายได้วันหนึ่ง เจ็ดพันหาแปดพัน นะ พูดไปวันๆนะครับ นะ ประชาชนชาวเขมรนี่ โอ้โหนะ บางคนถึงร้องห่มร้องไห้ ข้าวจะกินสักเม็ดก็ยังไม่มี ดูทหารนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ นอน ผูกเปตามป่าตามเขา นะ เข้าน้ำเกลือกันเอง นะ ประเทศที่เขาเจริญแล้วเขาไม่ทำกันแบบนี้ครับ ดูประเทศไทยนะครับ เป็นตัวอย่างครับ นะ ประเทศไทยนะครับ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ นะ กรณีฉุกเฉิน ใช้แม้กระทั่งฮอนะครับ ขนส่งกันนะครับ นะ ประเทศเขมรทหารป่วย นอนผูกเปในป่า เข้าน้ำเกลือกันเองนะครับ บางทีนะครับ เปิดตำรายารักษากันเองเลยนะครับ โรงพยาบาลไม่มีการรองรับ นะ แพทย์หมอก็ไม่พัฒนานะครับ อุปกรณ์การแพทย์ก็ขาดเขิน นะ นี่แหละครับ ประเทศที่รายได้วันหนึ่ง เจ็ดพัน หา แปดพัน นะครับ พูดไปเรื่อยนะครับ นะ ถ้าประเทศเขมรดีขนาดนั้น คนเขมรเขาไม่หลั่งไหลมาประเทศไทยวันหนึ่งเป็นพัน วันหนึ่งเป็นร้อยนะครับ ไม่มีใครเขาไม่อยากอยู่บ้านเกิดเมืองนอนหรอกนะ อย่างผมนี่เป็นคนลาวครับ ถ้าประเทศผมรายได้วันหนึ่ง สามร้อย สองร้อย เดือนหนึ่ง เก้าพัน ถึงหมื่นเหมือนประเทศไทย ผมก็ไม่มานะ ผมจะมาทำไมครับเนาะ เราก็อยู่บ้านเกิดของเรานะครับนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสร้างข่าวปลอม ไม่ต้องหลอกชาวโลกครับนะ คนประเทศไทยเขาไม่ได้โง่ครับ เขาไม่ได้กินหญ้าเหมือนคนเขมรนะ ไม่ต้องมาหลอกว่าที่กัมพูชารายได้วันหนึ่ง เจ็ดพัน แปดพัน นะครับ ทำงานรายวันวันละ ห้าร้อย สามร้อย สี่ร้อย ไม่ต้องมาโฆษณาชวนเชื่อครับ เรียกคนเขมรกลับไปทำให้หมดเลยนะครับ ถ้ามันดีจริงไม่มีใครหนีเข้ามาประเทศไทยหรอกนะ บางคนนี่ไม่มีเงินสักบาท ก็พากันเดินมาลักลอบกันเข้ามานะครับนะ พอโดนจับร้องห่มร้องไห้อยากกลับประเทศ นี่เหรอครับประเทศที่เจริญ นี่เหรอครับประเทศที่บอกว่าอยู่ดีกินสุขนะครับ มั่งมีทุกอย่างดีกว่าประเทศไทยนะครับนะ ดีแต่พูดนะครับ แต่ไม่เคยใส่ใจประชาชนตัวเอง ไม่เคยช่วยเหลือกันเองนะ ปล่อยให้แต่มาแบมือขอกับประเทศไทย เข้ามาขอทานนะครับ สร้างภาพลักษณ์เสื่อมเสียให้กับประเทศไทยนะครับ ไม่ละอายใจบ้างหรอ กินก็กินของไทย ใช้ก็ใช้ของไทยนะครับ สื่อสารก็ใช้ภาษาไทยนะ ทุกอย่างได้ดิบได้ดีเพราะประเทศไทย แต่คุณกลับเนรคุณประเทศไทยนะครับ นี่แหละครับนะ สุดท้ายนะครับ มันก็เป็นเวรเป็นกรรมนะครับนะ กลับไปประเทศก็ข้าวยากหมากแพง ภัยธรรมชาติรุมเร้านะครับ ประเทศชาติล่มจมนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็มาร้องขอให้ไทยช่วยนะครับนะ แบบนี้นะครับ ประเทศคุณไม่มีวันเจริญนะครับนะ มีแต่จะตกต่ำนะครับ ถ้าคุณมัวแต่อวยประเทศตัวเองนะครับ บอกว่าประเทศตัวเองดีกว่าประเทศอื่น ทั้งๆที่ความจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ สักวันหนึ่งนะครับ คุณจะน้ำตาคลอขอร้องอ้อนวอนนะครับ เหมือนประชาชนชาวเขมรตอนนี้นะครับ ฝากถึงไอ้บอยนะครับนะ อย่าพูดเอาดีเข้าตัวเองนะครับนะ ถ้ามีตังจริงก็เอาเงินไปช่วยเหลือประชาชนตัวเองด้วยนะครับ ตอนนี้เขาไม่มีแม้แต่ข้าวกินนะครับ ไม่มีแม้แต่น้ำกินนะครับ ไปช่วยประชาชนตัวเองนะครับ อย่ามัวแต่มาอัดคลิปเอากระแสไปวันๆ